ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายชยชัยแสงอินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองตามครรลองวิถีพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้จังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับอบจ.และเทศบาลตำบลสวนหลวงกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน ณ วัดภุมรินทร์กุฎีทอง ตำบลสวนหลวง อำเภออัมพวา โดยในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ตรงกับวันลอยกระทงก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์ อาทิการแห่และลอยกระทงประทีปพระราชทาน การประกวดนางนพมาศ การแสดงวัฒนธรรม และการลอยกระทงกาบกล้วยจำนวน ห้าหมื่น ใบ ที่จะล่องจากหน้าวัดท้องคุ้ง ผ่านวัดภุมรินทร์กุลีทอง ท่ามกลางบรรยากาศคุ้งน้ำที่สะท้อนเปลวไฟอย่างตระการตา นอกจากนี้อบจ.ยังจัดบริการเรือฟรีนำเที่ยวไหว้พระห้าวัด ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน ได้แก่วัดบางแคใหญ่ วัดบางน้อย วัดบางกุ้ง วัดบางพรม และวัดจุฬามณี โดยเริ่มต้นที่ท่าน้ำวัดภุมรินทร์กุลีทองด้วย ขณะที่นายเจษฎายานประภาสิริ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามบอกว่าประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลอง เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของประเทศไทย และอบจ.สมุทรสงครามจัดขึ้นต่อเนื่องมากว่า สิบ ปี โดยใช้กาบกล้วยจากวัสดุในท้องถิ่นและธูปชุบน้ำมันยางเคลือบเทียนไขที่ให้แสงสว่างยาวนานสะท้อนความงดงามกลางสายน้ำแม่กลองในยามค่ำคืนไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์